พาณิชย์ค่ะชี้พลังไทยช่วยไทยดันลำไยร่วงรูดเกรด AA ขึ้นแตะ สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม พร้อมหนุนราคารับซื้อทุเรียนภาคใต้ ขยายตลาดส่งออกทั่วโลกค่ะ ทางกระทรวงพาณิชย์ค่ะ โดยกรมการค้าภายในนะคะ ได้ติดตามสถานการณ์ลำไยภาคเหนือ แปด จังหวัด พบว่ามีผลผลิตออกสู่ตลาดแล้วกว่า เจ็ดแสน ตัน หรือร้อยละ หกสิบสาม ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ พร้อมเดินหน้ามาตรการเชิงรุก ตั้งแต่กระจายผลผลิตลดต้นทุนขนส่ง แล้วก็สนับสนุนการแปรรูปส่งออกภายใต้นโยบาย ไทยทำไทยใช้ ไทยช่วยไทย และพาณิชย์พึ่งได้ค่ะ โดยร่วมมือกับหลายภาคส่วนค่ะ ช่วยลดปัญหาผลผลิตล้นตลาด ทำให้ราคาลำไยนะคะ ก็ได้ปรับขึ้นอยู่ที่ แปดถึงยี่สิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม โดยลำไยร่วงรูดนะคะ รูดร่วงเกรด AA จะขยับขึ้นจาก สี่ถึงห้า บาทเป็น สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับเกษตรกร แล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคทั่วประเทศค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังเร่งแก้ปัญหาการรับซื้อและส่งออกทุเรียนภาคใต้ ทั้งทุเรียนสดและทุเรียนแช่แข็ง โดยหารือผู้ประกอบการและเกษตรกรผลักดันนะคะ ปรับราคารับซื้อลดต้นทุนขยายตลาดใหม่ในเอเชีย ตะวันออกกลาง ยุโรป และอเมริกา สร้างความมั่นใจว่าพาณิชย์พึ่งได้จริงนั่นเองค่ะ